นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือหนึ่ง เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนข้อหนึ่ง 1 2 3อ่านออกเขียนได้ อ้าวชั่วโมงนี้เรามาทวนสระอเพลงสระอ A R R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  คือสระอ A R R คือสระอเออไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงมาเร็วไวสระอาจงมาทันใด A R S R R จงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าว อ้าว อ้าว เอาที่ค่ะสระอมีตัวอะไรบ้างนะ ดังๆสระอมีตัวอะไรบ้าง สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไวสระอาและจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทัน A R S R R ดังๆจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าวอออออออ้าว เข้าที่ เดี๋ยวเรามาทวนการอ่านทีละคำนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ อ่านให้ดังอ่านให้เต็มเสียงอ่านว่าอะไรคะ อีกครั้งหนึ่ง ดังๆ เยี่ยมมาก ทีนี้เราจะเขียนตามคำบอกนะคะแถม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  โคเรสคะกดไปกดกลวยให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะดูตรงนี้ นักเรียนไม่ดูนะคะ นักเรียนต้องซื่อสั นะ คำที่หนึ่ง เขียนคำว่า กออกอ เขียนคำว่าหออหอ ตัวอะไรคะ ขยับไปอีกหน่อยลูกขยับไปอีกหน่อย เดี๋ยว หออหอ มันมาข้างหน้าเกินไปลูกเดี๋ยวสายตาปวดตา หออหอเสร็จหรือยัง สระอาต้องเขียนหัวกลมๆหางสั้นๆนะลูกนะ ถ้าใครเขียนหางสระ อายาวเนี่ยไม่สวยต้องหัวกลมๆแล้วก็หางสั้นๆเข้าใจไหมลูก ใครเสร็จแล้วชูมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ใส่ ดังๆ
ยักไหล่ใส่เอวไปมาโยกซ้ายโยกขวา
เดินดังเดินเดินดังเดินเดินเดินดังเดินตึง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  ทำต่อไป งอออกงอ สะกดดังๆลูกงอออกงอ เอ อา อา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 คือสระอ เอ อา อาคือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะโอเคใครเสร็จแล้วยกมือ งอออกงอใครเสร็จแล้วยกมือ ทำต่อไปปรบมือดังๆนะแถมแรง ครูเล็กดูจอด้วยค่ะครูเล็กปรับด้วยค่ะ อะไรคะ ไม่เดี๋ยวนักเรียนจะดูตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวค่ะ แทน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  ต่อต่อ อยู่บนกระดานเป็นต่อต่อไหมไม่ ถ้าใครลอกบนกระดานเป็นยังไง ผิดเลยต่อต่อสะกดดังๆดังกว่านี้ค่ะ อ้าปากกว้างๆต่อต่อ ต่อต่อต่อ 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 เปล่งเสียงออกมาดังๆต่อเต่าต่อต่อต่อ ต่อต่อต่อ ใครเสร็จแล้วชูมือ เอามือลงค่ะ พอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง บางคนยังไม่เสร็จเลยพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ใครเสร็จแล้วชูมือค่ะ คำต่อไปเขียนคำว่าปออปอ ตัวอะไรลูกตัวอะไร ปอปลาปลามีหางไหม ปลามีหางด้วยนะคะ ปออปอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
นะคะ
เสร็จ
ปออปอใครเสร็จแล้วชูมือ คำต่อไปแทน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  คอออกเคาะ ตัวอะไรลูกตัวอะไร คอควาย คอเคาะคอควาย ครับผม คอควายนะลูกนะคอเคาะคอควายนะคะ ไปแต่ละชูมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ใส่เอวไปมา
ยักไหล่ใส่เอวไปมา โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็
ได้ยังเด้อ โอเค หายง่วงหรือยัง คำต่อไประวัง เขียนคำว่า ขอออกขอ ขออะไร ขอพึ่งหัวเข้าแล้วพอพานหัวออกขอพึ่งหัวเข้าแล้วพอพานหัวออกทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกขอพอให้จะได้ชูมือ ชูมือครับ โอ้โหลายมือสวย สระอะหางสั้นๆนะลูกแม่นะ ใครจะแล้วชูมือค่ะ แทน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  กูเล็กกูเล็ก แทน อ้าวปีมาเร่ปีเป๊ะ อ้าวกูเล็กอยู่ที่หน้าจอเลยค่ะนั่งอยู่หน้าจอก่อนนะคะ อ้าวแทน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  เขียนกูเล็กคะ คอมน่าจะมีปัญหาค่ะ เขียนคำว่า ดออดอ สะกดดังๆสะกดดั ง ดังดัง ดอดอได้ยังลูก จะต้องขึ้นแบบนี้ถ้าขึ้นแถบข้างซ้ายมือเดี๋ยวนักเรียนจะลอกใช่ไหม ลอกไหม วาย ไม่ต้องลอกถ้าลอกเราจะไม่เก่ง
ไม่ได้ลอก
ไม่ต้องลอกเลยลูกไม่ต้องลอก
ไม่ได้ลอก
แลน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  ไปอีกแล้วคุณเด็กค่ะ เขียนคำว่า สออสอ เขียนคำว่าสออสอ
เสร็จแล้วครับ
สออสอ
เสร็จแล้วครับ
สออสอ ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ พอเรากำลังสบายจงขันเสียงไก่ ดังๆค่ะ ดังๆค่ะ A R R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  คือสระอ A R R คือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไวสระอะและจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอาเออาและสระอาจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าวออออออ้าว อ้าวเข้าที่ค่ะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอ้ยังไม่ดังค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง สโลแกนป.1 1 2 3โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยค่ะคำต่อไปค่ะลูกขา ถออทอ ดังๆเลยค่ะ ดังกว่านี้ค่ะ ทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกดังๆสิลูกทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออก เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อที่10พร้อมกันค่ะ เดี๋ยว ตอออะไรนะ ตออตอมีคนบอกว่าตออตอไหม ตออตอนะลูกนะ ตออตอ โอเคเก่งมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคอยู่ตรงนั้นเลยลูกอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมานะลูกนะไม่ต้องเดินมาค่ะอยู่กับที่เลยค่ะ
ครับเสร็จแล้วครับ
อยู่กับที่เลยไม่ต้องเดินออกมาหาคุณครูลูกเดี๋ยวคุณครูเดินไปเก็บเองนะคะ นั่นแหละลูกเก่งมากเก่งมากอยู่กับที่เลยครับโอ้ สวยงามมากเลยลูกจ๋าลูกแม่ ครับผมนั่งกับที่ค่ะคุณลิถามาดูผลงานนักเรียนค่ะเป็นผลงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1สอนโดยคุณครูคำพันธ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะนี่ค่ะ ให้ ผู้ชมได้ชมนะคะว่านักเรียนเขียนลายมือสวยงามเขียนสะกดคำได้ถูกต้องเลยค่ะ เขียนได้ถูกต้อง 100% เลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะ ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ไหนลูกดูสิดูสิลูกโอ้โหสวยมาดูสิมาดูสิโอ้โหเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยเยี่ยมทุกคนเลยค่ะ เยี่ยมทุกคนเลยลูกครูให้เต็ม10ทุกคนเลยไปนั่งที่เลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะยอดเยี่ยมท่านมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุลกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะว่าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนนักเรียนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราใจเกินร้อยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถอุทิศทุ่มเทเสียสละคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนานวัตกรรมในการนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ